Hello, hello.
โอเคทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนรับสติกเกอร์ฟรีนะ สำหรับคนที่รู้วิธีรับสติกเกอร์ฟรีแล้วก็คลิกวิดีโอนี้ผ่านไปนะ อันนี้เราจะมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีรับ ซึ่ง ไอ ดี เก่าที่เราใช้เล่นประจำก็มีสติกเกอร์อันนี้แล้ว ซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ยังไม่มีสติกเกอร์ ไอ ดี นี้จึงเป็น ไอ ดี ชั่วคราว เพื่อเอามาสอนรับสติกเกอร์ฟรีสำหรับเพื่อนๆนะทุกคน โอเคงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า และก็เช้าแล้วทุกคน โอเคอย่างแรกนะ ทุกคนต้องพิมพ์คำว่า wolf ภาษาอังกฤษ พิมพ์พิมพ์ไปทุกแบบเลย ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ก็ได้ อันนี้เราก็จะพิมพ์หมดทุกแบบเลย เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะได้ตัวเล็กหรือเปล่า หรือว่าตัวใหญ่ กลัวแบบพิมพ์แค่ตัวใหญ่แล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ทุกคนก็พิมพ์ลงไปให้หมดนะ โอเค ทุกคนหลังจากที่ทุกคนพิมพ์คำว่า wolf ลงไปนะ เราก็แนะนำให้เล่นเกมจนจบ แต่ถ้าทุกคนโดนฆ่าก่อนทุกคนก็กดออกมาได้ ไม่แนะนำให้กดหนีนะ นั่นแหละ พอทุกคนกดออกมาปุ๊บ ทุกคนก็มาดูในคลัง โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในคลังแล้วนะ ทุกคนกดไปตรงที่สติกเกอร์ นี่ตรงนี้ นี่เราก็จะได้สติกเกอร์คำว่า wolf มา เป็นสติกเกอร์ฟรีที่รับได้ง่าย ๆเลย และตอนนี้ก็จบการสอนไปเป็นที่เรียบร้อย เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะ ไปแล้วบ๊ายบาย